มึงที่ละบ่าวดอกใหญ่เลยบ่าวเอ้ยมึงเนี่ย
ว้า
ปาดมึงครับ คนละสักวันเห็ดพี่น้องเอ้ย
อุ้ย หลากเสียงยาว
สะออนเห็ดหลาย
ให้ขอให้หมดสากเลยเนาะมาเนาะ
สองถุงสามถุง
เห็ดเขาไข่พ่นเนาะ
เห็ดไข่พูดแม่
งามขนาด
ปาดมึงที่ละครับ
ดอกงามเนาะ
มันครับพูดนะ มึงเนี่ย
มันมีบักหลายดอกเนาะบ้านเนาะ
แม่นแม่นมึงเนี่ย
พูดข้างในหมู่เดียวกันครับ
แม่น
บ่อย่างยากมันได้ <laughs> อย่าพี่น้องไล่ตา
แม่นครับผม แม่น
อุ้ย
มึงที่ละ
เห็ดก็หน่อยเนาะ
จะดอกงามๆบ่น้อยเด้อบ่าวนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสุผู้ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
สวัสดีครับ บ่าวภูมิครับ
มื้อนี้เราสิพาไปเลาะหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้องฝน
ไม้ใดบ่าวต้นมื้อนี้
มามื้อนี้มามันกุตกาครับ
แม่นครับเปลี่ยนไม้ใหม่ครับเป็นเห็ดเขาไข่ครับอยากให้แปลกตาเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นครับผม แม่น แม่นครับผม
เมื่อคืนก็ฝนตกหนัก
ตกช่วงฝนสิแจ้งกำลังเช้าวันนี้ได้หันพี่น้องนี่กำลังได้เข้าป่านะครับ
แม่นครับ เฮาก็ได้เข้าป่าครับเขาพากันได้บักหลายเนาะบ่าว
แม่น เฮาขี่รถผ่านมาเขาเจ้าพากันได้เด้อบ่าวภูมิ
แม่นครับได้อย่างหลายครับ
แม่นครับ
ไปครับปะเก็บเห็ดนำกันครับ
ไปครับ บ่รอช้าแล้วครับพี่น้องครับ
บ่รอช้าครับนี่เขาไข่ครับ
แม่นครับ นี่ครับดอกงามๆนะครับพี่น้องครับ
งามเนาะ
งามเห็ดมันอีกนั่นเห็ดไข่ขาว โอ้ย
เมื่อวาน ไปป่านี้ปาดเนาะ
แม่นครับเมื่อวานเป็นป่า
ไปเก็บเห็ดรวมมื้อนี้ก็สิได้เห็ดรวมคือเก่าแล้วเนาะบ่าวเนาะ
มื้อนี้ก็สิเห็ดรวมคือเก่าแล้วบ่าว
<laughs> เห็ดไข่เห็ดหน้าขาวแน่เนาะเพราะว่าเฮามาสวยกว่าเขาเนาะ
แม่น
ปะครับจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเด้อครับงามเลยเนาะบ่าวเนาะ
ฝนมันกำลังเซาบ่าว แม่นครับ นี่แหละครับ
คนบ่เข้าบ่เนาะบ่าว เขาไปเข้าป่าใดเนาะ เข้าป่ามันทำป้อมบ่เนาะ
แม่นอยู่บ่บ่าวเขาเจ้าได้ไปบ่หั้นเขาเจ้าได้ป่าใด
จากคือกัน
ป่านั้นน่าสิเป็นป่าบักขามป้อม
<laughs> มาแต่ ครับผมนี่ครับอีกดอกนึงครับอยากมื้อนี้เนาะบ่าวเนาะ
ได้ แม่นได้บ่น้อบ่าวเอ้ย
เบิ่งกัน
ได้อยู่ได้อยู่
มื้อนี้สิเป็นเห็ดเขาไข่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานเป็นเห็ดเขียวพระอินทร์ครับ
แม่นครับ
รสชาติคล้ายๆกันนะครับ
แม่น
คนบ่เข้าแท้ๆนี่บ่าว
อาจสิเข้าอยู่บ่าวแต่เข้าตาบ่ดีคือบ่าวต้น
บ่าวผมก็เห็นคือกันตัวนี้
แม่นอยู่บ่
นี่เด้เห็นอยู่นี่
โอ้ก็แม่นอยู่เห็นบ่หั้นนี่
<laughs> มองคุณอีกสองดอกบ่เปล่า
เห็ดแดงดอกนั่นบ่เนาะบ่าวเห็ดแดง
ได้อยู่ได้เปล่า
ได้บ่
เห็นยังมาเบิ่งกัน
มันงามดีไหม
ครับ
มันงามก็อยากได้เนาะ
ครับ โอ้ยขาเป็นขาเนาะเห็ดร่วมลงหลายแท้นี่
ขา ขาวลำซิ่ง แม่นๆ ไปเดี๋ยวสองดอกคุณนั้นบ่าว
อยู่ไสบ่าว
ย่างไปต้นไหนได้บ่าว
เอาพี่น้องย่างไปนำกันครับ ตำนาน4 คูณ 100มาแล้วครับ <laughs> ถ้าพี่น้องเบิ่งในป่านำเนาะว่าเป็นแนวใดแต่ละป่าเนาะ
แม่นครับผม บ่าวพุ่มก็สิถือไป บ่าวต้นตายา4 คูณ 100นะบ่าวต้นบ่ว่า
<laughs> อยากหมื่นเลยเนาะว่าเนาะ
ทีละเดี๋ยวมือแน่นิดหน่อยนะครับ
ครับ ฟ้าครึ้มฟ้าสลัวเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นะครับมื้อนี้ก็ไปหา บ่ได้ไปไกลครับหาปลาไกลบ้านครับ
โอ้พี่บ้าวเห็ดแดงบ้าว
เนี่ย นี่ครับ นี่ย่างหาเอาเนี่ยนี่ครับแต่เห็ดหลายเนาะว่าเนาะ
แม่น หนวดมันแข็งดี มาต้นอยากได้ นี่ครับ
แซ่บเด้นี่
แซ่บเหมือนกันแข็งแซ่บเหมือนกัน
มันแซ่บคือสิตาย
บ่แซ่บผู้ที่ตายบ่เอาแล้ว
อย่ากินแต่แซ่บคือสิตาย
แม่
อีกถุงนึงครับ
งามเลยเนาะ
ครับ
บ่าวเนาะ โอ้ไหนได้แต่ดอกเบา
แม่นบ่
นั่นขามันไม่มงตือกินนี่ครับดอกงามนะครับพี่น้องครับ
งามเนาะ
งามเห็ดมันอีกนั่นน่ะ งามครับ
เบาอีกดอกนึงเบา
นุ่มตุ่มต้นเบา
ครับเต็มงามเนาะโอ้ยขา
ไป ขาขาวคือจังขาวเบาต้นเลย
ครับ พูดมาว่าอีกดอกนึง
ใช่
พูด
ผมหัวไปตะไกลเดี๋ยวพูดบุญว่า
มาครับมา อยากไปน้ำเบาครับ นี่ครับดอกตุ้มๆเลยเบา
มันจะดอกตุ่มๆตัวนี้
ครับ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้ย มาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
หมานหนึ่งครับ มีแคมนี่เบาๆมีคำนี้เบาๆ
ครับ อ่ะ มาครับรวมเดินทางครับสองเบาครับ
ครับผม
นี่เบาอีกตุ้มนึงเบา
ตุ่มงามๆเลยเนาะ
ครับ
นั่นคือจิหมานได้ตุ่มทำมันนี่เบา
มันตัวของแสบเห็นบักหลายดอกนึงครับ
เบาพุ่ง มันว่า ได้อยู่
นี่จะดอกเบาอยู่
หมูอยู่มันสิหาดอกหงดอกอยู่เบา
ใช่ครับ พี่นะพี่ แต่หมุนในใจน้อยเนาะ
มันจังน้อยนะโอ้
ได้บ่
ยดอกสองดอกนี่บ่ได้
เน่าแล้วเนาะ
พุ่นอยู่ข้างนอกก็มี
ไหน ดอกเบา
เดี๋ยวบ่าวจะพายย่างไป
งามงามครับงาม จักดอกเบา
ข้างนอกมีสามดอกบ้าง เห็นบ่เบา
เอาเลยครับ
เอาอยู่บ่ได้บ่
ได้อยู่เบา
ให้บ่าวไปเอาไกลไร นี่ครับนะ
เลยก็เห็ดออกได้แล้ว
เนียนเห็ดดอกงามพร้อมเนาะหลายเราเจ้าบอกอย่าง
<laughs> หลายแล้ว <laughs> เอา ลิ้นมันไปก้อนปาก
ฟังนะพี่น้องอยู่เลยกับเบอร์เรา
<laughs> มาหาบอกเพื่อนมาพุ่มด้วย
อะไรเงียบอยู่
ลิ้นมันไปก้อนซื่อๆดอก
นี่มันอยากโหดว่าตาดอกไหม
แห ลายแล้ว
หลายเรา
ไปครับไปถุงนึงครับ
สูงงามเลยเนาะ
คนละครึ่งอย่างนั้นเนาะ
บ่เด้อดีๆอยู่
แม่นบ่ ดอกบานจักดอกมันกันนะบ้าง
ดอกงามเนี่ย
ดอกงามเนาะ
ติด
โอ้
โอ้ยขาตัน
ย มันจะปิ้งแสบเนาะ
แมน
ดอกตุ่มๆครับ
มันตุ่มแล้วบ้างเนาะเห็นข้าวพ่นบ่บางนี่
ครับเห็ดก้อนหน่อยครับ
เห็ดกอครับ
ครับ แกงแสบเนาะ
แกงแสบแล้วน้ำแดงองจ้องเลยนี่
เอาเบิดแล้วครับเห็ดรวมครับส่วนนี้
เนียนครับคนละครึ่งก็เอา
ครับ ว่าแต่ดอกแข็งดีเนาะ
เนียนครับ
เบิ่งกันนะบ้างดอกนี้ได้บ่
เห็นมันว่าเบาเลย
โอ้แต่ว่าดอกนี้เนาะ
ดอกโอ้แข็งอยู่ตัวละ
โอ้ ย
ได้อยู่ได้อยู่
ครับ
ครับ
ที่ต่ำปนเนาะ
เนียนที่ต่ำคนหอ
ว้าดอย่างนี้เป็นอุ้มเลยครับ
มผมนี่เป็นอุ้มเลยเนาะเบาเนาะ พี่
คนบ่เข้ามาเนาะบ้าว
จังหวะเด้อเบาไปเบายางน้ำหนาเลย
มา ครับผม มาครับโอ้ยพี่น้องที่เห็นที่ตกใจครับ เป็นเดินเลยครับ พูดนะครับ พูด พูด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 
โอ้
พูดล่ามไปพุ่นครับ เอาจัดการบ้าง มีปาเตอร์มีคนมาแล้ว
ขี่ของคนมาแล้วขี่รถใหญ่นะ
แม่นครับ
มันดอกจุ่มบ่ออกเนาะ นะครับ
แม่นครับ โอ้ย
ถูกต้อง
เห็ดของแสบตัวนี้เบา
ของสวนเลยพี่
เข้าแล้วสันเดือดสันเดือดเนี่ยไม่ทางอื่นเนาะ
บ่าวพุ่มล่ะ บอกว่ามาพี่มาพี่ก็บอกมา
เอา
น้องพี่น้อง
ถ้าจะไปเก็บเห็ดร่วมนี่เนาะ
เมียนครับ
พี่ครับ นั่งใส่เอาใส่เอาเลยครับ
นางแซวแซว นางแซวแซวเนี่ยไหนเนาะ
ตัดเอาตัดเอา
คืออยู่
ได้หรอเปล่า พี่ครับพี่ครับสองดอกใหญ่ครับ อ้าว
คนละสักวันเห็ดพี่น้องเอ้
โอ้
ย
ย
มันนี่
หลากเสียงยาว
สะออนเห็ดหลาย
ให้ขอให้ปวก คุณครับ
โอ้ยกินแสบเพื่อกันได้บ้างนี่
ครับ
ดีดีแสบกว่าเห็ดปวกได้บ้างเห็นอยู่เห็นอยู่
นี่บ้าวดอกตุ่ม เงาไปน้ำกันครับ
นะครับ
นั่นๆป้าดอกนึง นี่
เห็นบ่บ้า
แต่ที่ว่าเอาเลยที่ว่าไปไกลโพด
นั่นมันคือว่าเห็นอะไรมือเหลือเลย
โอ้โหมาเอาขางโพ้นดอกไงนึง
แม่นบอก
แม่น
มา
มาครับพี่น้อง ย่างไปกับเบาครับมัน เห็นบ่
เอาซุ้มนี่บ่
ดอกไงนึง
นี่บ่
แม่น ปาดมาข้าวเดียว
ครับผมเดียว
พูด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 เมา
เอาพูด
โอ้ยมันได้ใจครับ
มันเป็นใจ จะเดบอกมาเด้อมือจะเดออกมาเด้อ
เป็นยัง
มีเด้นี่มีเด้นี่ ต้นดอกนึง
แต่พี่น้องนี่เก็บนั่นแน่
มองพี่น้องมึงคือกับพ่อใครอยากเก็บก็มาเก็บทั้งสองว่าวเอาจะได้มือออกมา
ย่านเนาะ มันแตกไปแตกมันเนี่ย
บ่าวสีย่านบ่าวสีแลนนี่
ว่าตั้งแต่บอกออกมายังย่าน ไปทำกันครับ อันนั้นมาแล้วดอกนึงนั่นน่ะ
ไปละไปละ คือหลายแท้
หลายแห้งบ้าง
คือหลายแท้ นั่นครับ
บอกหยอกบอกความกันที่ห้าเนาะ
แม่นครับ
ถ้าพี่น้องบ่เหงา
แม่นครับผม
ไปครับ
ไป
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ครับ หนองงามเลย
ไปเบิ่งกันไหนใหญ่ได้หลายปานใดครับ เบิ่งกันไหนครับ แล้วหยาดของ มองว่าตุ่มซ่องตุ่มมันนะบ่าวเนาะ
แม่นตุ่มงามๆนะ
ครับเลี้ยงหลับสาบนี่นะบ่าวเนาะ
สองตุ่มสามตุ่ม
เห็ดเขาไข่พ่นบ่
เดี๋ยวไข่พ่นแม่น
งามขนาด
นี่ครับ
สองดอกบักงามนะครับ
บ่าวต้นบ่เห็น
ฝน ครับฝนก็ลงเม็ดเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ อ่ะมันลงมา
บ่ย่อท้อเนาะ
แม่น
อันขึ้นชื่อว่าเห็ดนี่ถึงไหนถึงกันครับ
บ่าวต้นก็บ่ฮู้มาก
ครับ เห็ดในเสือเลย
เห็นในเสือบ่เอา <laughs> มันกินบ่ได้
นี่ครับอีกดอกนึงครับบ่ไกลไปไหนเนาะ
แม่นงามๆเลยโฮมเดียวกันนะบ้าวน่ะ
ครับ
อุ้ยไก่
ได้อย่างหลายเนาะบ่าวเนาะ
อย่างไรเลยครับ
มองหันฟ้าเปิดตอนนี้ฟ้าปิดแล้วครับ
อันนี้ฟ้าปิดแล้วครับมืดตึ๊บเลยครับนะ
มืดตึ๊บเลยครับฝนตกมาแล้วครับได้ยินเสียงบ่ครับ
ลงเม็ดแล้ว
ครับเห็ดปวกครับ
น้ำฝนน้ำฝน
กำลังสิออกมาเนาะบ่าว
นี่
อุ้ย
คุณขัง
กำลังสิออกแล้วครับเป็นไม้ที่ดีเนาะบ่าวเนาะ
มาทีนี้แล้วต้องมาจอบบ้างเรื่อยๆบ้าง
ครับกำลังสูงครับ
มันเป็นสูงเลย
เนาะพอฝนตกขึ้นสีเนาะบ่าวเนาะ
อ๋อ ฝนกระตกมาพี่น้องเลย
กระตุ้มเม็ดครับ
โอ้ยบ่ตุ่มแมบเด้อ งามแต่
นี่ครับอีกกลุ่มนึงครับ
ตุ่มยางงามมาก
ครับ
จริงๆแล้วโอ้ยขากระไงเห็นไหม
เดี๋ยวดินใหญ่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วครับเห็นดินไงมาสิบ่เอาได้บ่หัน
บ่เอาบ่ได้เนาะบ่าวเนาะ ครับ
มันแม่นบ่เหรอบ่าว
แม่น
คือจังเห็นเขาไข่แท้
แม่นบ่
แม่น
ต่อจากให้ดินครับ
เห็นเขาไข่
ให้ต่อไข่ครับ
แม่นครับ
เขียวจ๋าเนาะบ่าวเนาะ
แม่นได้บ่น้องนี่โอ้ยได้อยู่ตัน มันสิบ่ได้พี่น้อง
ครับ นี่ครับดอกตูมกับดอกบานครับ ฝนกระตกลงมาเนาะบ่าวเนาะ
แม่น ตกมาโลด
ม่วนขนาด <laughs> เก็บเห็ดตัก
มันจังบ่ฮ้อนพี่น้อง
ครับ หาเห็ดม่วนเนาะเหมือนเนาะ
เอาเห็ดม่วนดีครับ
ครับเขาไข่พ่นครับ
ก็ไข่พ่น
เขาไข่เขียวเนาะ
ก็ไข่เขียวครับเนี่ย
ที่ดอกเขียวเนาะบ่าวเนาะ
แม่น เดี๋ยวลองหาอ้อมพ่นมึงเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
เห็นบ่บ่าว
เอาเลยครับ
ครับ เจอครับ
ดอกงามเนาะ
มันครับ
พูดนะ
นี่
มันนี่บอกหลายดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นแม่น
พูดข้างในครับ ออกเป็นอุ้มเลยครับ เอาเบา
โอ้ย ดอกงามงามดอกนี่
ครับ
ที่ละ
อยู่มองไหนอีกเบา
ผุนทั้งหลังบ่าวต้นเห็นบ่าว
นำมาพุ่มไปเลยครับ
มานะ
หมู่เดียวกันครับ
แม่น
บ่อย่างยากมันได้ <laughs> ยากพี่น้องไล่ตา
แม่นครับผม
เสียงฝนก็เทมาเนาะบ่าวเนาะ
ตกซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ซ้ำนี่พอดีเนาะ
แม่น
ดอกเห็ดข้าวที่จะเห็นดอกงามเหมือนกัน
ที่ละ คือดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ครับ
บ่หน่อยเด้อบ่าวพุ่ง
ครับผม
บ่าวพุ่งเห็นแบบหม่องไหนอีก
อู้ข้างหน้าบ่าว
บอกเอาไป
ผมนี่สามตุ่มครับ
มีแต่ตุ่มงามๆอุ้ยบ่าวเอ้ยเห็นไหม้
โอ ย
เห็ดนี่
จีตำปนไปแต่แสบเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
ตำเจียวน้ำ
เห็นบ่เห็นบ่
นี่ครับ
พี่น้องเอ้ย
อย่างคือบุ้ยแห้ง
ดีใจเฮ็ดนี่ละบ่าวเอ้ย
นี่ครับ
เข้ามาหันนักยางมันอยู่ได้บ่าว
บ่เห็น
มันกำลังขึ้นบ่
น้อย ยังจะขึ้นเร็วปานนั้น เห็ดก่อครับ แม่นบ่บ่าว
แม่น
โอ้ย
มันที่ละ
เห็ดก่อหน่อย
จะดอกงามๆบ่น้อยเด้อบ่าวนี่ แม่นนั่น เห็ดก่อใหญ่นี่นะ
งามขนาด ดูล่ะ สีเขียวกับสีแดงแห้งตัดกันมัน
แม่นมีใส่อีกดอกนึงมานี่ครับอีกดอกนึงเขาของกลางคนละครึ่งคือเก่าแล้วบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เห็นดอกจุ้มๆเลย ผมเดียวกันนะบ่าวนั่น
ครับ โอ้ย
เนี่ยในตะขาอะไรดอก
<laughs> มี3ดอกครับ
ดอกจุ่มๆนะบ่าวเนาะ
ครับ
พี่ เห็นบ่
กำลังงามๆมาบ่าวเนาะ
กำลังงามๆเลย
อย่างคือว่าค่อยแต่ <laughs> อย่างคนเก็บน้ำบ่
บ่มีคนมาซ้ำ <laughs> นี่อีกดอกนึง
ครับ
โอ้ย ดีใจเห็ดหลายบ่พี่น้องเอ้ย
ครับ
เผื่ออยากกินน้ำเบาก็มาเด้อ
มาเด้อครับเก็บ
อย่าเดมือมาเด้
เอาบ่าวเพิ่นกันนะได้บ่ดอกนี่
นี่อีกดอกนึงเนาะเบาเนาะ
ครับ
เอาอีกได้อยู่เบาแต่มันบ่ถือฝนนี่
ครับ
นี่ใบไม้ปิดอยู่
เห็ดก่อครับ เขาเคลียร์ไปเลยเนาะ
อีกกอ แม่นโอ้ห้อยเขาเจ้าเกียร์เนาะเบาเนาะ
ครับนี่ครับอีกกลุ่มนึงครับเห็ดก่อ
อีกกอปลาแดงจะไว้เนาะเบาเนาะ
แม่นครับ
เนี่ย
นั่นบ่าวอุ้มข้างหน้าแม่นบ่
แม่นแม่น แม่นจะดอกนี่เบา ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ครับหัวนี้เป็นอุ้มเลยครับ
แม่น
ดีครับ
เห็นบ่
เอาเลยครับ
เอาอยู่บ่ได้บ่
ได้อยู่ นี่ครับข้างหน้า3-4ดอกครับ
เห็นอยู่บ่
แม่นนั่นบ่าว1 2 3 4 3ดอกก็ได้ <laughs> นับเกย นับเกิน
นับเกย โอ้ยจะบอกภาษาอย่างน้อยนี่นับเกย
ภาษาภูไทย
มีแต่อีกดอกหนึ่งเหมือนเบา
ครับ พูนทั้งพูนมา
เบาคือบ่เห็น
พูนใบไม้ปิดอยู่บ่
ใช่ละ
นี่ครับ
อ๋อ คืองามแท้
เบิ่งกัน
ดอกตุ้มๆเลยเนาะ
ครับ ใส่เบิ่งกันนะเบ้า
นี่ครับ
พูดนะครับ
ขนาดเขามาท่านโดนเนาะเบาเนาะ
สีเขียวสีแดง
นี่ครับ
ผสมผสานกันงามขนาดเนาะ
แม่น
มีแดงครับ
นี่ครับเห็ดแดงเห็ดแดง
บอกก็บ่ได้เนาะ
แม่นมันงามอยู่
เวลาบ่มีเห็ดนี่ติ
โอ้ยหาตาดีตาล้านกับบ่พอ
เรียน แม่น
มาเอ้ย
เรียนไก่ปานใดก็ไปเนาะ
มันดอกมันงามมันแข็งดีอยู่
ครับ
ไปครับไป
สองดอกซ้อนกันนะมาเนาะ
แม่นครับผมได้บ่ละเบาโอ้ได้อยู่ได้อยู่ นี่ ครับ
ตำเจียวแซ่บเนาะเห็ดอันนี้เนาะ
แม่นเอาไปปิ้ง
ครับ
ไปย่างดอกงามๆนะบ่าวเนาะ
ครับ
ครับผม
งามเนาะ
งาม
คุณบ่าวทางหมู่นี้ดอกนึง
อีกดอกนึง
นี่ครับ
อีกสองดอกนะบ่าวเนาะ
ไหนล่ะ
นู่นทางหลังบาพุ่มนี่
แม่นบ่
แม่นดอกตุ้มๆเลย
ไหน สองดอกสีนี่
ดอกนึงว่า เห็นไหม
ครับ
อุ้ยขาไหม ที่ละอวบๆเลยเนาะ
ดอกตุ่มครับ
สองตุ้มๆเลยครับงาม นะ ดอกนี้ในบ่าวพุ่ม
งามแห้งเนาะ
โอ้ย
ขาเป็นขา
ที่ละพี่น้องเลย คือของแห้งแท้แต่ว่า
เต็มตาแล้วครับ
เต็มตาแล้วนี่จุ่มงามๆเลยครับ
ตัวไก่กันไม่ได้เนาะ
โอ้ยขาไหมเบา
อีกตุ่มนึงครับ
จุ่มนึงครับ
ดอกน้อยๆเก่าเนาะป้าเนาะ
เอาเบิดครับพี่น้อง แต่มันแข็งเลยดอกน้อยก็เลย
ดอกนี้3ดอกครับ
นี่ครับ ตุ่มเลยครับ
งามเนาะ นี่ครับตุ่มใหญ่นี่
ขาเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยมื้อนี้
ฝนเทลงมาอีกแล้วครับรอบสอง
แม่นแล้วก็ตกแล้วก็เศร้าแล้วก็ตกแล้วก็เศร้าแล้ว
แม่นครับ ไปครับปะ
ไปครับ
ร่วมเก็บเห็ดกับสองบ่าวเช่นเคยครับ
ไปครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเด้อครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะบ่าวเนาะ
แม่นๆครับ
ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ฝนตกสบายสบายครับ
มันเย็นคือมือว่าฮ้อนฮ้อน
แม่นครับ
มันอ้าว
นี่ครับอีกจุ่มนึงครับ
นี่ครับ
มื้อนี้มีแต่ดอกจุ่มนะบ่าวเนาะ
แม่นครับเห็นยังนี่บ่าว
ใส่เบิ่งกันนะ
เห็ดกอ
เห็ดกอเอาเลยดอกน้อยๆนึง ใส่อยู่บ่
ดอกน้อยแต่ก็งามเด้อบ่าวนี่
ครับ
แข็งๆเลย
โอ้หนึ่งสามดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับแต่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ครับ
ดอก
ใหญ่ปานใดครับ เป็นบางอุ้มนะบ่าวเนาะถือว่าดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
ดอกอุ้มนี่ก็เป็นดอกน้อย
แม่นครับนะแต่แข็งดีได้หรอบ่าว
ครับบ่ได้เพิ่นดอกนึงจังนะ
ได้บ่เนาะบ่าวโอ้ได้อยู่
ครับดอกนี้จักดอกบ่าว
สองดอกอยู่บ่าว
โอ้ยงามเลยเนาะ
แม่นงาม
มองได้อีกบัน
พี่บ่าว
ไปยามไปกับบ่าวต้นเลยครับแต่บ่าวก็บ่เห็น
เขาตุ๊กๆนี่บ่าว เห็นบ่
ครับ
โอ้ดินลมๆเห็ดปวกสิออกว่าบ่าว
เอ้าเขาก็ได้ดีเด้ดอกนึงเนี่ยบ่าว
แม่นมันกำลังขึ้น
เห็ดปวกมันผลเลยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะเกือบเต็มตาแล้วครับอ่ะสู่ต่อไปมั้งครับ
แม่นครับผมครับนี่โฮมใหม่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
โฮมนี่มี3ดอกครับ
คนบ่เข้าบ่เนาะบ่าว
เข้าเห็นรถคนมาได้บ่าว
ปลาใหญ่เต็มเนาะเขาก็หาบ่ทั่วเนาะ
แม่นครับผมนี่ตูมนึงนะครับ
มาแล้วครับวันนี้
มาแล้วมาแล้ว
มีแต่เห็ดแสบเนาะ
เนี่ยนี่เขาไข่ก็เห็ดกอ
สองดอกครับ
เขาไข่
พ่นบ่
แม่นกีมัน
ครับ
ปิดไปกันนะ <laughs> คนเห็นนี่ที่ละบ่าวดอกใหญ่เลยบ่าวเอ้ยมึงเนี่ย
ปา
ด พุ่นครับ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
ครับ
ปื้ดเต็มตา
นี่ครับ
สองอยู่ได้บ่าว
ไหนล่ะ
นี่ดิ
เอาอยู่บ่
เขานี่นั่นบ่น้อยนั่น
ครับเห็ดหลายแห้งนะบ่าวมื้อนี้เนาะ
แม่นมื้อนี้เห็ดหลายแห้งคนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
ครับได้เพราะว่าดอกนี้
ได้งามปานนี้บ่าวเอ้ยมันสิบ่ได้นั่น
ปวดนะครับ
เห็ดเท่าเหมือนนี้
เต็มตาพลูเนาะ
แม่นครับผม
ครับอีก3ดอกครับ แต่เดี๋ยวออกเป็นหมูเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ใส่ก็ให้ปวกกันหมด
นี่ เข้ามาจะแสบก็เห็ดปวกได้เบา
ใช่แล้วครับ
นี่เห็นปะ
ครับ
นะครับ
อ่ะแสบก็ได้แน่
แม่มันแสบคนละอย่างมันแสบคนละเนี่ย
นี่ครับงามเลยเนาะ
สองดอกนะเบาเนาะนี่
ครับ
นี่นะ นี่ดีแล้วครับ อะไรยังหรอเบา
โอ้ยอะไรบ่าวต้นเนี่ย
บ่
มาครับปะหาเห็ดกับสองบ่าวครับ
ครับ ครับผม
ดอกงามเลยครับ
ครับ
อุ้ย ดูหน่อย
ครับงาม
ตุ่มๆงามเลย
ตุ่มนึงครับโอ้ขาเนาะ
ครับ ของไข่พ่นครับโอ้ยอ่อมพ่นนี่นะบ่าวเนาะ
อ่อมพ่นมามีสองตุ่มนึง
คูณเอาตัวไม่เห็นบ่
ไปอ๋อพี่
นั่นนะ กำลังสอด
เนียน
เอาเลย
เขาหนีบ่ได้บ่
ได้อยู่ครับ
นี่จะบอกให้บ่าวต้นไปเอาเลยเอาเลยว่าซั่น
ครับอยู่ในอุ้มดีครับดอกบักยางงามเลยครับ
ได้บ่เนาะบ่าว
เอาเพิ่งขนาดบ่ได้บ่
ได้อยู่อุ้ยขามันคือยาวแท้
โอ้ย
ไปครับ
ตอนนี้ออกจากป่าแล้วครับหอดทางออกจะไปหารถแล้วครับ อ่ะ
ครับผม
เอาเห็ดไปเบิ่งเนาะ
ผลงานเฮาครับมื้อนี้
ครับมีเห็ดหยังในเบ้า
เห็ดเขาไข่ครับเขาไข่โพ่นเห็ดกอเห็ดเผิ่งในสองดอกครับ
ครับ
นี่แหละครับ
เห็ดแสบเนาะบ่าวเนาะ
มีแต่เห็ดแสบๆด้วยครับ เอาไปซุปไปแกง
เอาไปเฮ็ดหยังกินอีกแน่บ่ตำแจ่วเนาะ
ไปตำแจ่วครับ แม่นเอาปิ้งตำแจ่วอุ้ยหอมครับพี่น้อง
เห็ดอื่นเฮ็ดได้บ่
ฮะ
เห็ดอื่นเฮ็ดได้บ่
ปิ้งเอาก็ได้บ่าวพุ่ม
เห็ดอื่นไหมเห็ดแดงเห็ดหยังเฮ็ดได้คือ
แม่น ได้
แต่ว่าเห็ดนี่เป็นเอกลักษณ์เนาะ
แม่ครับผมเห็ดนี่เป็นเอกลักษณ์
หอม
มันจะปิ้งแล้วมันสิหอม
ครับคือเนาะ
โอ้ย อื่นน้ำลาย
<laughs> ตำใส่พริกอ่อนเนาะ
แม่นครับผม
อ้าวครับให้ว่าต้นฝากหยังก่อนอยู่เมืองเฮือนเด้อครับ
นี่แหละครับ บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ส่งกำลังใจแรงเชียร์มาตามลุ้นตามเชียร์สองบ่าวไปนำกันนะครับในป่า
ครับ ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะ
แม่นครับผมบ่าวสองคนมาเห็นเมื่อยๆกับกลับบ้านไปก็ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องก็โอ้ยเศร้าเมื่อยเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับบ่าวพุ่มคือกันครับ
นี่แหละครับ ครับผม
เวลาเห็นคอมเมนต์พี่น้องหลายๆเนาะ
แม่นครับ
แฮงสิตำใส่ตำใส่
<laughs>
<laughs> บ่แม่นที่อย่างนี้เฝ้าตอบนะครับ
ตอบย่านตอบบ่ทันพี่น้องโอ้ย
ครับอ้าว
เอาละครับสำหรับมื้อนี้สองบ่าวก็สิกลับบ้านแล้วครับพี่น้องหิวข้าวแล้วครับ
ครับ มีแต่คำว่าหิวข้าว
ก็แม่นแต่ว่าพุ่ม
<laughs> หิวข้าวเนาะตอนนี้ก็สายเติบแล้วเนาะ
หิวข้าวแล้วครับสายเติบแล้วครับ
ครับ
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ
จังพ้อกันคลิปหน้า ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ไปครับบ้าน
มาครับมือเฮือนครับ
นะครับ
จะพ้อคลิปหน้าเนาะ
แม่นครับผม